Có tia của non gì lô, có tia của nhớ họ bù bù, có tia có nó xa lô, có tia xa nhỏ dễ cú, ê cú bò cả ua có tu, tu lô có tu nàng ê. Vì có xa nhỏ dễ dễ, vì có xa tua cô tê, xa ua có tu pla ê, tua tê ư mùa kê, ê xưa nhà có yêu ua bù cú. Có tia cô nó trong gao, cú mua ya có sa tao, có sa ô có tu luôn trao, vì cú nó trong gao thao, bỏ kia có tư sa tao, tao mua có nhà tu nhà. Có là lũ mà thế chân đại xia, có là lũ mà thế chân gì nhia, hãy cho cái bao nhà lũ xia, ô cho bé lũ xia mua kia, ô cho bé lũ xia mua ta, sa hay lũ sa ya có tu thia. Vì thế cú perfect sexy, có thể lý san chi sa xí,
โอ้โห
có thể lý sa sa tí tí, sẽ có tiền thì có lũ xia, có thể đưa con trên chia.
เฮ็ดจั่ง ใดนี่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ มารับน้องอาลีอยู่ปากทางเนาะทางเข้าบ้านน้องอาลี โอ้โหเฮ็ดได้แค่ย่างเท่านั้น
Có sao có tụ
อู้อู้อู้สิล้มแล้วสิล้มแล้ว
nhỏ cho
อู้คือมื่นแท้
có na sa cho mù tu có sa thiên địa tê.
คือบ่ย่างนำหญ้าย่างอยู่หันมาโอ้โอ้โหนี่เด้อผู้ใดอยากเป็นเขยบ้านนี้นะเบิ่งเอาไว้เด้อถนนนี่ไปได้อยู่บ่เกิบเจ้ามื่นเกิบอันนั้นน่ะล้างเกิบไหมบ่ล้างว่ะล้างแต่เกิบทางนอกหั้นนะระวังลมเด้อรอเธอที่ห้องเบอร์สี่บ่แม่นเบอร์ห้าได้นี่ เบอร์สี่โอ้ ฮะ
哇塞，เสียงหัว
มาบักเมื่อยๆยังมาหัวเนาะ ยังบ่เปิดอีกเนาะ เนาะอาลีเนาะยังบ่ยอมเปิดอีกเนาะ โอ้ เปิดประตูรับคนเลวทั้งสอง <laughs> อาลี อาลีนักแสดงแสดงไม่รู้ หลังจากที่มาห้าหมู่หมู่บ่ยอมเปิดประตูเฮ็ดจังได โอ้ นอนบ่นุ่งทรงเนอะ คือว่านุ่งทรงก่อนซะนะ โอ้พากันเฮ็ดหยังวะ เคาะประตูแล้วยัง ได้ยินเสียงอยู่ใน บ่ลมๆกันแล้วยังหัวแฮ่ๆๆๆอยู่
ขี่รถไฟมา ดอกไม้
โอ้ โดนแล้ว โดนแล้วบ่เห็นอาเซ็งอาเซ็งงามขึ้นเนาะ นาราเด้อเนาะ นาราใส่เสื้อสีชมพูกับสีเขียวนี่ขับผิวขนาดเลย ไปอยู่มายังหันโอ้ เข้าบ่ได้ บ่เอิ้นเขานะ <laughs> ไปแม่อาลีเขาเอิ้นเจ้าเขาแล้ว เมื่อกี้เอ่ยว่ามาหอท่านเห็นเข้ากำลังอันแม่นมักลำไยหั่นน่ะใส่ชุดนอนคืออาเซ็งเลย เอ่ยฟ้ามคิดว่าแม่นอาเซ็ง มึงดูโอ้ เมียนเครื่องบักไว้ไว้ อาลีเขาแม่อาลี โอ้มาเฮ็ดเป็นเคลื่อนอีกอาเซ็งนี่ไปนั่งมายังอยู่หั่นบอกให้มาก็บ่มา มาแม่ เฮ็ดจังไดไปฟ้าไปตลาดเราไปซื้ออันไปฟ้าว่าสิไปซื้อผักขะแยงซื้อใบยะนางอันนั้นอันนี้เนี่ย
เดี๋ยวนะมันไม่ตัวนั้นน่ะ
ไปตลาดเรามีเออแม่นแหละตัวนั้นแหละ
ไปเอาซื้อมา
ไปเอาซื้อ บ่ทักข้อเลยวะ ของไผ เออ ไปฟ้าไปตลาดเราบ่มีหยังจักอย่างแล้วว่าสิส่วนอาลีมาแกงคือเฮาแกงกินอยู่ให้ซื่อน่ะ ไปหัวตลาดบ่มีหยังเลย แบบเขาปิดเขาปิดหมดเลยนะโต๊ะโต๊ะโต๊ะที่เขาขายเครื่องแกงนอหั่นน่ะเขาปิดหมดแล้วมีแต่ร้านขายผักธรรมดาทั่วไปซื่อๆวางไว้ไหนแม่อาลี เข้าเฮือนไหม อู้อาเซ็งทำเป็นงง ใส่หมอพวกเจ้านะคือบ่พากันเมียนเด้ มาหอดหูเลยว่าแม่นกล้องอาเซ็งกับนั่นละหมอตัวที่เรื่องๆมื้อนั้นอาเซ็งถ่ายให้เบิ่งเด้ ตัวนั้นน่ะ แม่นบ่
อืม 没关注那不用，只来对习惯。
โอ้อาลีนี่บ่มีอารมณ์เลย
人家说谁了里？
เอาไหมดู
阿里，
ตายแล้วตายแล้วอาเซ็ง
阿里妈来的。哦，你做这จุ๊บ จุ๊บ
วู้จอบเอ้ยฟาร์มดมน้ำอลีแล้ว
จุ๊บมา บ่ได้เนาะ
คือบ่ได้กิน
อยู่นี้
พุ่นนะ เอ้ย เอาเฮ็ดอาเซ็ง มา บุขี้ต้มมากินแกงหน่อไม้นำน้องอาเซ็ง เบิ่งแต่สภาพรถนั่นแหละ
这个那个早上也不早，嗯，这个这嘛多少？哦，เก็บมาบ่เออเอามาจะได้แต่มาแกงกิน
ปุ่น เอามา เออเอ้ยฟาร์มซื้อของกินสุกมาอยู่หั่นเด้เด้อาลีหิ้วไปใส่ในโต๊ะหั่นเด้ ซ้ำสิกินแล้ว อาเซ็งเฮ็ดดีๆแม่
ไปซื้อ
โอ้ซอย ตอนแรกก็ยัง ตกแล้ว บ่เข้าถ้วยเลย
就就别他，
อ่ะ แม่นหยังอีก
就是别他，要把别他，就是把了。
อ้าวน่ะ <laughs>
就这样，今天呢，这个
โอ้
那
แม่นหยังวะคือพากันไปดมอาเซ็งว่าอาเซ็งไปเฮ็ดหยังมาคือเนื้อหอมแท้
เอาไว้นมเต้น
น้ำลายน้ำลายย้อยบ่จักนอนตื่น น้ำลายเฮ้ยนะ
บ่ใส่ใบยานางบ่ไอ้ซ่
บ่ใส่ติมันบ่มีเครื่องแกงนอเลยเด้ ไปฟังมุซ่าจอดรถเข้าไปย่างเบิ่งสัตว์
เอาอย่างนี้เอ้ 我认出那我就 บ่เฮาธรรมดาหาเขาจะอยู่ใส่เดี๋ยวนี้เนาะ
ปิดหมดเลย
สิเขา สิเขาใส่
แม่นแล้ว
อยู่อยู่ข้างล่าง
แกงใส่เกลือแป้งนัวหัวสิไข่คือเฮากินซิแหล้ว เฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ
ก็จะนั่นเด้อกันหรอ
อาเซ็ง เมื่อกี้เอ้ยฟ้ามาเอ้ยฟ้าเห็นผู้สาวสามคนเก็บลำไยอยู่หั่นเจ้าฮู้จักเขาอยู่บ่
ชัวเนี่ย เออเขาก็อยู่เรื่องอยู่เป็น
ผู้สาวน้อยหั่นน่ะ
อะไรบางไล่คนอยู่กันเด็ก
อ๋อหลายคนว่ะ
อืมได้คน
เข้ามาแต่บ้านใด
เข้ามาไป บ้าน นั่นหรอบ้านอันทางอันเมืองเพียงน่ะ น้าเปะน้าเปะหารุมรอยอย่าล่ะ น้ำปุย
ลำปุย
ปุยเออ
อ๋อ
น้ำปุย น้ำปุยเหรอ
เข้ามาแต่ทางนั้น เขาเป็นผู้สาวม้งว่ะ
แม่นไปเช่ามา เบิ่งหน้ากันเป็นนางหง
เข้ามาเฮียนก่อน
เบิ่งหน้าก็แม่นหน้าม้งว่าซั่น
หน้าเป็นมองเบิ่งได้กันหู
เอานั่งสมผลงานน้องๆก่อนอาลีมานั่งไหม ให้นารากับอาเซ็งเฮ็ดเฮาเอามาแล้ว
เข้าไป
บ่อยากนั่ง เอายืนต่อไปสนะคือปียืน
เออนั่งไปได้
ปียืน นี่ป้านี่นะเอามาล้างแล้วก็ได้แล้วไอ้ฟาร์มเอาไส้ออกละ ล้างแล้วก็ทอด สิได้กินอยู่บ่ โอ้ได้กินอยู่เนาะเอาไฟคือมิบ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 
ไม่มีซะก็เป็นสีเลย
โอ้ใส่ ในกล่องมันเป็นซิน่ะเด้
เป็นอะไรให้ตาเขียนโอ้ในกองซึกตี้เรือในกองมันบา
เด้
โตโดน
มันน่ะ <laughs> นั่นล่ะเฮ็ดแล้ว
เข้าไปเข้าไปแล้ว ไม่ต้องมาซอยกัน ฟังสมองฉัน
นั่นละเฮ็ดแล้วไปเด็ดได้ดอก
เหลือง
ฟักทองกับยอดอันเดียว ดอกหนึ่งกับยอดหนึ่ง อยู่เฮือนละลามีหลายเนาะอันนี้นะ บักงามๆใส่ไว้อาเซ็งหิวแล้ว สองจิตสองใจแล้วน้องนาลานี่ ไปเอาหัวสีไข่ว่าซั่นหัวสีไข่เนาะย่างไปเอาแล้วถ้ามาสิเอาใบยานางบ่ยืนเบิ่งอยู่หั่น ยืนเบิ่งอยู่หั่นเลย ตัดสินใจแล้ว เออ โอเค ตกลงรัก ข้อละบ่ ใส่เกลือปานนั้นน่ะ
กี้ได้ไปข้ามข้าวมันเกือบล้มอยู่นะเห็นเขา
พื้น สุดในที่สุดตัดสินใจได้แล้ว แม่นอยู่ติบ่แม่น
ไม่ แม่บ่แม่
เอ้า แม่นว่ะคืองามแท้
แม่นหรือบ่แม่น
แม่น
แม่นอ่ะ
แม่นแหละ เอ้าแล้ว
เอาดีๆใช่ไหม
แล้วจะบอกเขาว่าแนวใดซั่นน่ะ
เอาเขาจะไปว่าเข้าไปยังไงเขาจะโดยสิ เข้าของน้ำมันดิ
คือบ่ถามว่าอันนี้แม่นใบยานางบ่
ไม่บ่แม่นนี่เขาจะให้เขาเด็กๆนะคะดิ
โอ้เอามาแล้วบ่แม่นสิเฮ็ดจั่งใด
แม่นแหละ แม่นก็ให้เขาเด็กให้
นี่แหละเนาะอันชีวิตเด็กหอพักน่ะเนาะอาเซ็ง หลังจากที่ลองใช้ชีวิตอยู่นี่สองอาทิตย์อยู่ในหอพักรู้สึกแนวใด
บ่อยากนี่เลย
บ่อยากหนีเลย คิดว่าบ่อยากเรียนต่อแฮ่งบ่อยากหนีเลยแฮ่งอยากอยู่เนาะลองก่อนเด้อบัดนี้
อยู่นี่เราไปห้องก็เรา
เดี๋ยวอย่าฟ้าวทอกเทื่อลองก่อน นั่นล่ะเมื่อกี้บ่ลองหม้อเนาะพี่น้องน้องฟาร์มบอกว่าลองหม้อก่อนวันนี้บ่ลองเอาน้ำมันเทใส่เลยแล้วใส่บ่ได้ ลองเบิ่งอีก หม้อนี่คนจนหมดแล้ว เข้าแล้วติคือว่าเห็นแดงๆอยู่หั่น
อืม
ได้อยู่โอเค ได้กินเนาะทอดปลาเฮาคิดว่าจิบ่ได้กินทอดปลาละ อืม ช่วยกันคนละไม้คนละมือเด้อ ไปฟาร์มสิ
กิน
ไปฟาร์มสิช่วยเบิ่งแล้วก็ช่วยกินไปฟาร์มน่ะ
บ่เคยรู้สึกว่าแบบว่าอยู่นี่ไปอยู่เฮือนเราคือ มัน <laughs> โอ้โหเป็น
แปลก
อืมแปลก
ๆนั่นละเฮ็ดท่าเมื่อกี้ดูจังได ทอดปลาเอามือ <laughs> เอามือลงไปทอดโอ้โห อย่าฝ่าคนเด้อ ปะไว้แบบนั้นแหละปะไว้แนวนั้นแล้วถ้าเราคิดว่ามันแบบ มันเรื่องดีมันสุกแล้วแล้วเราค่อยปีนนะถ้าเราปีนไปปีนมาแล้วปลามันจะเละหมดเราต้องท้าให้มันเรื่องมัน เนื้อแข็งๆแล้วค่อยปีนมัน อาเซ็งบอกว่าอยู่หอพักสองอาทิตย์แล้วติดใจบ่อยากกลับบ้านแล้วว่าซั่นสิบ่ได้ย้ายเข้ามาเรียนอยู่ในเมืองเด้ออาเซ็ง
บ่ฮู้
โอ้ยยิ้มแปลกๆแล้วอาเซ็งนี่
แต่ว่าซื้อมามามาไปเขาโรงเรียนแล้ว
อ้าว โอ้ย <laughs> จบแต่มห้าหั่นแหละ ย้ายเข้ามาเรียนอยู่ในเมือง สิเฮ็ดหยังอีกแล้วนี่
ที่เขามาเรียนภาษาจีนนี่เลย
สิมาเรียนภาษาจีนเลยเหรอบ่บ่ไปเรียนต่อมหกเลย
อืม
แม่นว่าอาเซ็ง บ่บ่แม่นนาราคิดตัวโอ้
แม่มันนั้นซึ่งก็ได้ว่าแล้วซึ่งยันไอ้ฟันหูซื่อ
นาราคิดว่าเขาเอิ้นนาราเด้อค่ะ
นั่นแหละ
อาลีเปิดเพลงนะนะเออเปิดอันนั่งนะนะแล้วอัน
เอาล่ะจะเกี้ย
นาราเลี้ยวไป
เอาเชี่ยจี้ดอกมันเชี่ยจี้ดอก
ได้ได้แล้ว บอกความจริงแม่อาเซ็งสรุปเจ้าซีอยู่หรือบ่อยู่
อ้าว ตั้งใจ ห้องเวลาไปเฮียนไฟกาไปเฮียนคือ
อืม ย้ายเข้ามาเรียนอยู่ในเมืองก็ได้ คันบ่อยากกลับนะเนาะ อาเซ็งบอกว่ากลับไปฮอดเฮือนแปลกๆว่าซั่นมาอยู่พี่อยู่พี่มีแต่นอนกับนอนซื่อๆบ่แปลกติ นักนอนเด้อสองคนอันนี้นะ นอนจนบ่กินข้าวกินน้ำนอนจนจ้อย บ่ฟ้าวปีนเทื่อ
แม่มาอยู่นี่นี่ค่อยว่า
บ่ฟ้าวปีนเทื่อนั่นละใจเย็นๆนั่นละอ้วนว่ะ
เขาอ้วนแล้ว
หรือว่าเป็นญ้อนนั่นละนุ่งเสื้อใหญ่
เพราะว่า
เอ้ยฟาร์มบอกบ่ต้องฟ้าวเทื่อ <laughs> ใจเย็นๆให้มันเรื่องๆก่อนแม่ โอ้เบิ่งแม่นี่ยังบ่เรื่องเลย แบบเฮาเฮาปีนแต่ซ่องเทื่อแล้วมันสุกเลยนะเฮาต้องจืนมันแบบนั้น นั่นล่ะนี่อู้ใจฮ้อนโพด โอ้โห
จะเดี๋ยวสอนหน้าตามนะมานี่หลายสิหน้าตามหน้าตามไม่หรอ
ใน ในขณะที่น้องฟาร์มคิดว่าน้องนาราจ่อยลง น้องนาราบอกว่าน้ำหนักขึ้นโลครึ่ง
ให้กระขึ้นเนาะ
<laughs> อ้าวอาเซ็งก็ยังขึ้นน้ำมูเด้ โอ
บอกเพราะว่ามาอยู่นี้เราตอนเช้าก็กินข้าวตอนสายก็กินตอนแลงก็กินอยู่เฮือนนี้บ่กินเลยนะเนาะ
้ กินแล้วนอน
เอออยู่นี่นี่กินแล้วกันนอน
แล้วอาเซ็งขึ้นจากโล
เราก็เรียนหนังสือเด้ บ่ฮู้ไผบ่ไผบ่ได้ขึ้นแต่ไผรู้สึกว่าไผอ้วน
ใจเย็นๆแม่ นารานี่ เจ้าบ่ได้สั่งเนาะแต่ว่านาราสั่งนาราขึ้นโลครึ่ง น้องอาลี เป็นผู้ชมที่ดีเด้อมื้อนี้นะ ให้น้องอาลีนั่ง ชมเนาะ อาลีเข้าไปนอนไหม
ไปนอนเลย
เออเข้าไปนอนท่า เอาให้จุใจไปเลยเด้อมีคนคิดฮอดนั่นละ มีคนบอกว่า ไปถ่ายคลิปน้องนาล่าหน่อยนะคะ นานแล้วไม่ได้เห็นผมคิดถึงปุ่นได้ อืออืออือว่าซั่น แม่นไผเนาะมาคิดฮอดน้องนาล่านี่ คิดฮอดหมดทุกคนเนาะขนาดน้องฟาร์มยังคิดฮอดเลย ระวัง <laughs> อ๋อเมื่อกี้นาล่าก็บอนนั้นเจ้าก็บอนนั้นระวังแม่พื้นสีมังสีเขียวๆแบบนี้นะ เจ้าสิเอาหยังเจ้าสิเบิ่งบอนตากเสื้อผ้าว่ะ โอ้บ่ตาตากฝนตกแล้ว โอ้โอ้บ้านเฮาฝนตกได้หั่น ไปฟังกับอาลีมาบ่มืดปานนี้ตอนนี้มืดหมดละ อู้กลับบ่ได้แล้วติ เสื้อผ้าเซ็ง สิไปตาก <laughs> โอ้ยอย่าบังแม่ว่าซั่น ได้แล้วติเซ็งป่าเฮานี่เนาะคิดว่าสุกแล้วแหละ
สุกเนี่ย
อืม
อืม
นี่
อ้าว
สุกแล้ว
เก่าไปมา
ถ้าตอนแกงค่อยใส่ติ
อืม
สิใส่ตอนนี้เลยวะ
เป็นไงบ้าง
<laughs> สิดมว่าซั่นดังไปตำใส่ถ้วยเกือบคว่ำ ปูน เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิไปหาแนวมาใส่แกงนอว่าซั่น เลาะทั่วหอพักแล้วได้แต่ ดอกมักอึ ดอกฟักทองเนาะ กลับมายังเกาะ
บ่ฮู้อันนั้น
อ๋อ อันนี้บ่เป็นกินตัวนี้นะ อืม เอาล้าง จัดไป พุ่นนะ ผัก อันนั้นเป็นของไผ่นั่นละ
ตัวนั้นของอาเซ
แม่นติ
<laughs> บ่ฮู้ มาฮอดจะเห็นเราเด้
โอ้ คิดว่าอาเซ็งเป็นคนปลูกห้ามาแต่ไส้สนอ พุ่นนะ เกินไปเราได้อาเซ็งเอ้ยป้ามทอดปลายังบ่ยานทอดเจ้าเอาน้ำใส่หม้อหั่นน่ะ พุ่นนะพุ่นนะ
这都上到这上。
ถ้าเพิ่นยานมักเผ็ดพุ่นนะ นาลากับอาเซ็งมักทางกลว่าซั่นเว้าให้นาลานาลาหัว เจาะเจาะเกลือเป็นนัวเจาะทางปีนน้องฟาร์มสิเททางนี้ผัดเทียมเจาะอีพี่ อันนี้ก็เจาะอยู่นี่ใส่เลยใส่ปลาแดกใส่กะปิใส่น้ำตาลเลย ตำเลยสิสุกแล้ว นาลากะ มีได้กิน น้องอาลีกะอารมณ์บ่ดีเลยมื้อนี้นะ วันนั้นของเดือนมาถึงอีกแล้ว ให้อาลีพักผ่อนไปเนาะ แค่อาลีมาร่วมกินข้าวกับเฮาก็ดีใจแล้วเนาะอาเซ็งเนาะ เพราะว่าโดนแล้วบ่ได้กินนำกัน อืมอุตส่าห์หน่อย เฮียนนำกันกับเจ้าอาเซ็ง เขาคือผู้น้อยแท้ซะนะ อะ
บ่ฮู้เลย
อายุส่ำกันบ่
บ่ฮู้เลยก็น่าจะเป็นน้องติแต่ก็มาเฮียนก่อนนะ
เออบ่ได้ถาม
อืม เจีย
นี่
เจีย เจียอือจีมันเจ้าตัวเย็นแน่
พุ่น
นะเจ้าชาย
พุ่นน่ะเบิ่งเปิ้นเกิน อันเอาไว้ดูซิไว้ดูแซ่บบ่
บ่
อ้าวบ่แซ่บติ
กินมาแล้วแซ่บ
อ้าวถ้ามาซิไว้ดูแซ่บบ่บ่คิดว่าบ่แซ่บได้แล้วนั่นละ ทอดไฟเลย ตักเลย ตำมักแตงน้องอาเซ็งก็สิได้แล้วเด้ หั่นน่ะ เอาเบิ่งน้องนาลาซิมกันเด้อพี่น้องเมื่อกี้ดูดบวงดูดแท้ดูดว่า อ่า
อืม
เบิ่งตำมักแตงน้องอาเซ็งดูบ่นี่นะ ซิมซิมซิม
ไม่ก็
ว้าวสี
ว้าว
เผ็ด
สุดยอดเลย
อืมนาลาจิกินหมดทุกอันบ่ได้เด้นั่นละ
อืม สวยไรอ่ะ
นะอาอาลีได้แต่กลืนน้ำลายแต่อีต้นนะอาลี บ่เป็นหยัง มีทอดปลาแล้วก็น้องฟาร์มซื้อของกินสุกมาได้เนาะเมื่อกี้นี้ เอาตักเลย แซ่บปานนั้นแท้ๆว่ะ
แม่น ไม่ถูกป่าไม่โทรมาไหม
เอา เสร็จแล้วกินได้ นี่ อันนี้แกงนออันนี้ผัดยังอ้อเนาะ <laughs> ที่แรกไอ้ฟาร์มคิดว่าอยู่ในตลาดบ่มีเครื่องของแกงนอแล้วซีบ่แกงแล้วก็เลยซื้อซุปนอเนาะอันนี้เป็นซุปนอพี่น้องแล้วก็คั่วผัก อันนี้แม่น แกงปลาอันนี้ผัดทอดปลาอีกโอ้
คุณนเนี่ยเอาเรื่องย่อหรอ
คือกันหมดเลย นี่
ตอนนั้นย่อใช่ไหมย่อเอาตัวตัวย่อได้อ่ะ
เอากิน
เอาเรื่องย่อเย็นช่างไปเย็นเจ้าแก้กันเด้อเขาเนี่ยเย็นแหละเขาเขาเนี่ยเดี๋ยวไปนั่งย่อช่างไปเลยเราตัวเอาล่ะไปนั่งย่อ
กินกินกิน
กินเด้อ
กินแม่อาลี กินแม่อาเซ็ง กินแม่ทุกคน
ไปฟังเบิ่งกันได้เนาะเขากินแล้วฟังกิน
เออไอ้ฟาร์มเบิ่งก็ได้พวกเจ้าอิ่มแล้วไอ้ฟาร์มค่อยกินจึงได้หลาย
เอากินดีแล้วบ่เลือกเลย
ไอ้ฟาร์มก็บอกให้เอามาใส่ไอ้ฟาร์มนะกินไปหมดนะ
มาเด้อมาเด้อกิน
ซื้อคืนมา
กินอะไร
กินแม่อาลี กินหยังก็บ่แซ่บอาลีว่าเขาก็บ่อยากกิน โอ้โหแต่อีต้นเนาะ กินเลย กินน้ำอาเซ็งก็เฮ็ดหน้าตาแบบแซ่บๆคืออาเซ็งแน่
ขณะกินเขาก็เสร็จแล้ว อืม อื
สาวกะเหรี่ยงงดงามของฉัน ฉันจะรอแค่เธอคนเดียวที่ชายแดนตรงแถวท่าสองยาง ไปอยู่ต่างที่ต่างเมืองเธออย่าลืมพี่ชัยเลยนะ ส่วนพี่ชัยจะรอน้องที่บ้านเกิด ถ้อยคำที่เธอบอกฉัน เธอให้ฉันรอแต่เธอ ถึงปีใหม่เธอบอกจะกลับมา เธอไม่ต้องกังวลนะ ฉันจะซื่อสัตย์ต่อเธอ เหมือนกับที่เธอเคยฝากฉัน แต่ถ้าเป็นตัวของเธอ อยู่ในที่เมืองของเขาวางจิตใจซึ่งตรงให้มั่นคง ถ้าเธอจริงใจกับฉัน อยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม ฉันจะรอแค่เธอคนเดียว ช่วงเวลาที่ฉันนอน ฉันนอนฝันเพียงแต่เธอได้แต่ฝันฉันอยู่เคียงข้างเธอ ชั่วตอนเที่ยงคืน ฉันลุกขึ้นมองดูดาวได้แต่เหงาคิดถึงเพียงหน้าเธอ จะทนฝืนใจไว้เพื่อรอเธอคนเดียว แค่เธอคนเดียวสาวกะเหรี่ยงที่งดงาม เราอยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม หากเราทะเลาะกัน อย่าใจร้อนใช้อารมณ์ไปโกรธกัน อยากให้เธอรู้เอาไว้ คนที่ฉันรักที่สุด แค่เธอคนเดียวสาวกะเหรี่ยงที่งดงาม ถ้อยคำที่เธอบอกฉัน เธอให้ฉันรอแต่เธอ ถึงปีใหม่เธอบอกจะกลับมา เธอไม่ต้องกังวลนะ
โอ้โห
ฉันจะซื่อสัตย์ต่อเธอ
บ่หมดเนาะ ของกินหลายเด้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอย่างข้าวถ้วยหนึ่ง
เหมือนกับที่เธอเคยฝากฉัน แต่ถ้าเป็นตัวของเธอ
อาเซ็งบ่กินเนาะนั่นละอาเซ็งตัวให้เฮากินสองคนซื่อๆสองเทื่อ
อยู่ในที่เมืองของเขาวางจิตใจ ซึ่งตรงให้มัน
<laughs> กินยังนับได้เอ้ยฟาร์มจนกินจนอิ่มแล้ว อืมว่าซั่นอืมเอาไปแกะ ปะ <laughs> เขาหมดหม้อ <laughs> เขาหมดหม้อพี่น้องอู้
เขาเมื่อแต่
บ่ให้น้ำหนักขึ้นได้จังไดเนาะอาซิง
ช่วงเวลาที่ฉันนอน ฉันนอนฝันเพียงแต่เธอ ได้แต่ฝันฉันอยู่เคียงข้างเธอ
ที่นอกแบบแต่ร่างจบ แต่เราเดี๋ยวเราไปด้วยนะ
ช่วงตอนเที่ยงคืน ฉันลุกขึ้นมองดูดาว ได้แต่เหงาคิดถึงเพียงหน้าเธอ จะทนฝืนใจไว้เพื่อรอเธอคนเดียว แค่เธอคนเดียวสาวกะเหรี่ยงที่งดงาม ตอนนี้เราต้องห่างไกล ก็เพราะว่าเราสองคนสิ่งที่พอสำหรับเรายังไม่มี ถ้าถึงวันที่เรามีเรามีพร้อมทุกอย่าง เราจะกลับมาอยู่ด้วยกัน